พี่อามคะ มีคนอยากให้รีวิวน้ำยาทายางดำมีคนอยากให้รีวิวน้ำยาทายางดำค่ะ
ครับ อะไรนะ ให้รีวิวน้ำยาทายางดำอ๋อโอเคได้เลยนะฮะสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆช่องอาร์บัสซิ่งทุกคนแล้วก็ เอฟ ซี แล้วก็ผู้ที่กำลังชมคลิปวิดีโอนี้อยู่นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะฮะว้ายสวยๆกราบงามๆนะฮะปุ่มอยู่ทางด้านซ้ายด้านขวามือของท่านนะกดให้อาร์มหน่อยครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอช่องอาร์มบัสซิ่งนะฮะเป็นช่องที่ทำเกี่ยวกับรถบัสนะฮะ present ซะยาวเลยมา เดี๋ยววันนี้จะพาเพื่อนมาดูน้ำยาทายางดำนะว่ามีคุณสมบัติยังไงดียังไงนะฮะ อาร์มลองวางขายไปในท้องตลาดแล้วบ้างแล้วแหละนะครับทั้งช่องทาง เพจ Facebook นะฮะนะครับผมมา จริงๆอาร์มทาไปแล้วแหละเตรียมจะออกงานนะครับเตรียมจะออกงานนะฮะ น้ำยาตัวเนี้ย บอกก่อนเป็นน้ำยาที่หนึ่งอาร์มชอบนะฮะไม่มีกลิ่นนะครับสองไม่เหนียวเหนอะหนะ นะครับและที่สำคัญ กันฝุ่นไม่กันเอ้ยกันฝุ่นกันน้ำ เดี๋ยวขายของไม่ได้นะ นะฮะกันฝุ่นกันน้ำอันนี้คือคุณสมบัติที่ ที่สำคัญนะฮะแล้วก็สำคัญอย่างหนึ่งคือเงาฉ่ำนะฮะ ยางสองล้อเนี้ยอามเช็ดไปแล้วนะฮะเดี๋ยวมามาเช็ดซ้ำ แล้วก็ตักน้ำให้เพื่อนดูว่ามันกันน้ำจริงหรือเปล่านะฮะเราฉีดไปก่อน นะฮะฉีดซ้ำอีกรอบหนึ่งได้นะครับ และอาร์มชอบเลยนะ น้ำยาทายางดำตัวเนี้ย มันไม่ใช่แค่ มันมันไม่ใช่แค่เอาไว้ทายางดำได้อย่างเดียว มันยังมีคุณสมบัติ นำไปเช็ด ทุกอย่างที่เป็นพลาสติก ทุกอย่างที่เป็นยางนะครับตัวเนี้ยที่เป็นยางตอนนี้โปรโมชั่นเราอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทส่งฟรีนะฮะปลายทางก็ได้นะครับ เก็บปลายทางก็ได้สดก็ดีโอนนัดรับได้ทุกกรณีนะครับผมและที่สำคัญตอนนี้ เรามีถ้าเกิดใครจะซื้อหนึ่งลิตรนะครับเป็นแกลลอนนะฮะเดี๋ยวเอามามาดูเป็นแกลลอนนะครับ นะเพื่อนๆมาดูเป็นแกลลอน นะฮะเป็นแกลลอนแบบนี้จำนวนหนึ่งลิตรสั่งมาเลยตัวนี้ก็จัดโปรเช่นกันเดี๋ยวอาร์มแถมอ่าฟองน้ำนะครับแล้วก็เป็นน้ำยาเคลือบแว็กน้ำยาเคลือบแว็กขนาดหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตรให้ฟรีไปเลยนะครับตัวนี้สองร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับนี่ก็ได้เช่นกัน สั่งซื้อช่องทางไหนเข้าไปใน TikTok ก็ได้นะฮะอาร์มบัสซิ่งหรือเข้าไปสั่งซื้อที่เพจอาร์มบัสซิ่งก็ได้แล้วทักข้อความมานะฮะโอนเงินกันหรือเก็บปลายทางก็ดีๆหมดนะครับ นะครับ มา เอาล้อเดียวก่อนแล้วกันนะครับยามแทนน้ำให้ดูนะฮะ นะครับ นี่ กล้องมาดูใกล้ๆเลยครับ น้ำไม่เกาะครับเพื่อนๆลองดูสิเช็ดยางมาใหม่ๆแล้วไปโดนหน้าฝน นะฮะ นะเห็นไหมน้ำไม่เกาะเลยนะครับ แล้วมาดูเส้นนี้ เส้นนี้อาร์มเช็ดไป เส้นนี้อาร์มเช็ดไปนานแล้วนะครับนะฮะตั้งแต่เมื่อเช้าแล้ว แต่มีเส้นเส้นนั้นอาร์มเช็ดช้ำซ้ำนะฮะลองเอาน้ำใส่ให้ดู เราสมมติว่า เราขับรถลุยฝนละกันนะครับเห็นไหมครับเพื่อนๆดูสิ เฮ้ย เฮ้ยแต่อย่าไปเช็ดกระจกนะ <laughs> เอาไปเช็ดกระจกไม่ได้ เดี๋ยวกระจกจะมีน้ำยาอีกตัวหนึ่งนะไม่ได้นะ นะ ไม่ได้นะครับ เห็นไหม เห็นไหม ดูดิ ดูดิกรอบเป็นเม็ดเป็นเม็ดเลยอะดูดิ แต่ต้องบอกตามตรงน้ำยาตัวนี้ เช็ดวันแรกจะฉ่ำนะครับแต่พอมันโดนความร้อนวันที่สอง สามเนี่ยความฉ่ำก็จะลดลงหายไปนะฮะเพื่อนๆก็ต้องมาเติมแต่สิ่งที่จะอยู่ได้นานก็คือความดำของยางมันจะ มันจะทำให้หน้ายางตรงนี้ไม่แห้งนะฮะไม่แห้งแบบ ไม่เหมือนคือมันไม่เหมือนดินแห้งน้ำอ่ะจะยังดูชุ่มฉ่ำตลอดเวลาแต่ความฉ่ำจากที่เช็ดวันแรก กับพรุ่งนี้ความฉ่ำก็จะลดลงแต่ถ้าเกิดว่ารถไม่ได้วิ่งรถจอดอยู่บ้านอย่างเงี้ยไม่เป็นไรมันก็จะฉ่ำไปตลอด แต่เมื่อไหร่ที่มีความร้อนจากยางนะครับ วิ่งเกิดการใช้งานนะความฉ่ำมันก็จะเบาลงนะมันเป็นเรื่องธรรมดาที่ความร้อนแต่ น้ำยาตัวนี้ กันไฟนะฮะไม่ลามไฟพูดง่ายๆนะครับไม่ลามไฟ เดี๋ยวจะพามาดูอีกหนึ่งอย่างว่า น้ำยาตัวนี้เอ๊ะ พี่อาร์ม ทาแต่ยางหรือเปล่านะที่พี่อาร์มบอกว่าทาเป็นในส่วนของพลาสติกได้ไหมได้มาดู นะฮะ นี่ เมื่อเช้าอาร์มเช็ดในส่วนของ อ่าที่ข้อประตูลมของเพื่อนๆเห็นไหมเช็ดไปเลยเพื่อนๆนะครับ หรืออันเนี้ย ไปเอาน้ำยาแต่อันเนี้ยไม่สามารถถูหนังได้นะเพราะมันไม่มีกลิ่นไม่มีหอมแต่อาร์มจะมีเคลือบแว็กถ้าเพื่อนๆสั่งหนึ่งลิตรอาร์มแถมไปให้เพื่อนๆดู มาดูนี่มา อยากให้เห็น มาดูนี่เมื่อเช้านี้อาร์มเช็ดไปแล้วนะแต่อาร์มเหลืออีกแผ่นหนึ่ง ไว้ให้เพื่อนๆดูนะฮะ ไม่ต้องฉีดเยอะเปลือง <laughs> อย่าฉีดเยอะมันใช้ได้ไม่นานนะครับ อันนี้อาร์มเทเข้าไปขวดเดียวเองนะสองร้อยมิลลินะเห็นไหมยังใช้ได้ตั้งเยอะเลย เช็ดไปเลยครับเพื่อนไม่ต้องกลัวมันจะแห้งจะเปลืองอะไรนะครับ นะฮะ นี่เห็นไหม สวยเลย ลูกพี่มาพอใจเลยบอกโหเช็ดรถดีมากดูสินะฮะ ช่ำๆดูเลยเห็นไหม แต่ว่าไม่ใช่ว่าเช็ดแล้วมันจะไม่เป็นคราบนะคือมันก็เป็นธรรมดามันอาจจะเปียกบ้างนะแต่เพื่อนๆต้องรอให้แห้งก่อนนะครับรอให้แห้งก่อน พอแห้งเสร็จปุ๊บมันจะเป็นประมาณนี้นี่มาดู นี่ฮะ เนี่ยมันจะเป็นประมาณนี้เห็นไหม นะ อันนี้คืออาร์มเช็ดแล้วนะอันนี้นี่เท้าเราเหยียบ นี่เท้าเราเหยียบเป็นธรรมดานะฮะนี่ฮะ มันก็จะเป็นเงาเป็นดำคือมันจะทำให้รถดูสะอาดขึ้นนะฮะสะอาดขึ้น ดูไม่แห้งนะครับดูไม่แห้ง แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง อันนี้คือ น้ำยาเคลือบแว็ก ใช้เช็ดเบาะ เช็ด ผนังที่เป็นลักษณะเป็นหนังหุ้มมีกลิ่นเงาช่วยให้เงาแล้วก็รักษาคุณภาพของผิวหนังให้ยืดอายุการใช้งานนะครับตัวนี้ที่อาร์มจะแถมไปให้ถ้าเกิดใครสั่งในเซตนั้นนะครับน้ำยาตัวนี้นะฮะ แถมให้ฟรีเลยนะน้ำยาตัวนี้ อะไรนะฮะ อ๋อใช่ต้องสั่งน้ำยาทายางดำอย่างน้อยหกขวด หรือหนึ่งลิตรแกลลอนหนึ่งลิตรนะครับจะแถมตัวนี้ไปเลย นะแถมตัวนี้ให้ใช้ฟรีแต่ถ้าเกิดใครจะสั่งก็สั่งแยกต่างหากได้ตัวนี้นะครับนะฮะ แล้วสั่งแยกต่างหากได้นะฮะ เอ๊ะ ตัวนี้ยังไม่ได้คิดราคาเลยเราจะขายเท่าไหร่ดี สำหรับเพื่อนๆ เอฟ ซี ยังไม่รู้ เอาอย่างนี้ ใจปั้ม คือเซตที่เราจะแถมอ่ะ เซตที่เราจะแถมอ่ะ อ่า มันเป็นร้อยร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร เพื่อนๆ แต่ตัวเนี้ย สองร้อย มิลลิลิตร นะฮะ อ่าเซตนั้นเราแถมอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดใคร อยากจะซื้อ เดี๋ยวคิดคำนวณก่อน สามขวด สามขวด เอาอย่างนี้ เอาอย่างนี้ สามขวดร้อย สามขวดร้อย รวมส่ง ไหม ขอค่าส่งแค่ สามสิบบาทพอ รวมส่งร้อยสามสิบ สามขวดน้ำยาตัวเนี้ย นะ แต่เพื่อนๆถ้ายังไม่มั่นใจ ให้เพื่อนๆสั่ง สั่งตัวนี้ไปก่อน สั่งน้ำยาทายางดำไปนะฮะ สั่งตัวนี้หกขวด นะ สั่งตัวนี้หกขวดนะหกขวด สั่งไปเลย นะฮะ เพื่อนๆสั่งไปนี่เลยหกขวดนะเดี๋ยวอามแถมขวดนี้ให้ขวดนึง เอางี้ไปเลย นะวัดใจกันไปเลย นะครับวัดใจกันไปเลย วัดใจกันไปเลยแถมให้ไปใช้ แล้วถ้าเกิดว่าเพื่อนๆใช้ดี มาซื้อแยกนะมาซื้อแยกอันนี้สามขวดรวมส่ง หนึ่งร้อยสามสิบบาท ไม่ได้ปรึกษาเมียด้วยนะ คิดเองเออเองเลยนะ รวมส่งหนึ่งร้อยสามสิบบาทตัวนี้สามขวดนะเอาแถมฟองน้ำให้อีกอะสามขวดแต่แถมฟองน้ำอันเนี้ยสามขวดอ่ะสมมติสมมติสมมติอ่ะสามขวดเองนะหนึ่งร้อยสามสิบบาทเอาไปเลยเซตนี้นะไม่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 ใช่ไม่ใช่ยังดำไม่ได้นะผมสมมติเฉยๆคือสมมติว่าอันนี้มันสามขวดนะคืออันนี้มาสูงมากเพื่อนมาสูงจริงนะประมาณนี้เลยนะครับอ๋อต้องมีคนถามมาว่าพี่อาร์มเช็ดให้ดูหน่อยเดี๋ยวจัดเดี๋ยวจัดใครจะสั่งแบบแกลลอนหนึ่งลิตรก็ได้นะแล้วก็คืออาร์มไม่อยากสั่งฟอกกี้มาเพราะว่ามันแพงขวดหนึ่งน่ะสิบห้ายี่สิบบาทอาร์มก็เลยแบบเผื่อฟอกกี้อ่ะเผื่อเพื่อนๆมีอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเผื่อฟอกกี้เพื่อนๆมีอยู่แล้วเพื่อนๆจะได้ไม่ต้องไม่ต้องซื้อซ้ำซ้อนนะแล้วอันนี้มีกลิ่นด้วยกลิ่นเหมือนแบรนด์ดังเลยอ่ะพูดง่ายขึ้นมาครับมีคลิปวิดีโอวันก่อนนะบอกว่าไออยู่ในเพจอาร์มซิ่งอาร์มอัพการขับรถคันนี้อยู่ยูเทิร์นไปแล้วมีมีคนบอกว่าอาร์มนะมึงไม่มีความรู้ก็มาพูดรถบ้าอะไรเข้าเกียร์ก่อนเหยียบคลัตช์เขามีแต่เหยียบคลัตช์ก่อนเข้าเกียร์ผมก็เลยคิดในใจเออจริงๆคนคือผมไม่ได้ว่าเขานะแต่ว่าคนไม่รู้ย่อมไม่ผิดจริงไหมเพื่อนอาร์มก็ไม่ได้บอกอะไรเขาไม่ได้ตอบโต้แต่ถ้าเกิดพี่เขาอยู่เป็นเพื่อนช่องอาร์มบัสซิ่งแล้วติดตามอาร์มอยู่นะอาร์มจะบอกรถคันนี้เป็นสแกเนียเกียร์ Comfort Shift มีคุณสมบัติพิเศษคือสามารถเข้าเกียร์ก่อนเหยียบคลัตช์ก็ได้หรือเหยียบคลัตช์แล้วเข้าเกียร์ได้ทั้งสองประตูเลยได้ทุกระบบเป็นออโต้ในตัวก็ได้นะฮะตัวนี้นะครับ <laughs> ไม่รู้ไม่รู้พี่ที่คอมเมนต์เขาอาจจะเคยขับรถกระบะนะฮะก็เลยแบบตอบแบบเหมือนรถทั่วไปคือต้องเหยียบคลัตช์แล้วเข้าเกียร์ใช่ไหมแต่คันนี้สามารถเข้าเกียร์ก่อนแล้วค่อยเหยียบคลัตช์ได้เพื่อนนะฮะนะฮะได้หมดเลยนะฮะไม่ใช่ว่าดับเครื่องแล้วเข้าเกียร์นะคือขับรถอยู่นี่แหละเราจะเข้าจากสามใช่ไหมเราจะเข้ามาสี่เราจะเข้ามาห้าได้หมดนะฮะมาเดี๋ยวเช็ดให้ดูฉีดฉีดไปเลยเพื่อนฉีดเลยเนี่ยขอบขอบเนี่ยแล้วหอมด้วยนะผมยังชอบเลยผมเช็ดผมเช็ดรถเก๋งอะรถเก๋งรถตู้เช็ดหมดเลยมันเงาด้วยใครจะใช้ฟองน้ำก็ดีนะเพราะว่าคือถ้าเกิดเพื่อนๆไปใช้ผ้า ผ้าไมโครผมไม่ได้เตรียมมาผ้าไมโครอ่ะคือเวลาเราฉีดใส่ไปอ่ะแทนที่น้ำมันจะอยู่ที่ฟองน้ำแล้วเราเวลาเช็ดน่ะน้ำมันก็จะหล่นลงมาลงพื้นใช่ไหมแต่ถ้าเกิดเราใช้ผ้าไฟเบอร์ น้ำยามันก็จะไปอยู่ในผ้าพอเช็ดเข้ามาไฟเช็ดเข้ามาตรงพื้นผิวอ่ะมันก็จะไม่ออก นั่นแหละก็เลยว่าอยากให้สั่งตัวนี้ไปด้วย นะถ้าเกิดใครไม่สั่งแยกก็สั่งสามขวดอาร์มแถมอยู่แล้วนะฮะเนี่ย สั่งสามขวดอาร์มแถมอยู่แล้วนะเซตนี้นะอาร์มแถมอยู่แล้วนะฮะ เอาไปเลยเนี่ยเนี่ยเอาไปเลยนะฮะเนี่ยฮะ แล้วมันมีกลิ่นหอมด้วยอ่ะเพื่อน หอมไหมที่รัก หอมนะ คือมันเป็นกลิ่นแบบแนวสปอร์ตเลยอ่ะเพื่อน คือเราก็ต้องรักรถแหละเวลาเราอยู่กับรถน่ะ เช็ดไปเรื่อยแหละครับเพื่อน พวงมาลัยอย่างเงี้ยเช็ดให้มันเงาไปเลยนะ เห็นไหมเงาขึ้นไหมครับเพื่อน ไม่แพงนะอามว่าในขนาดที่อามขาย คืออามเห็นใน TikTok เห็นในเพจอื่นน่ะที่เขาขายกันน่ะ คืออามยอมรับอามไปศึกษาราคามาก่อนนะฮะ คืออามมองว่าบางคนน่ะขายสามขวดเก้าเก้า สามขวดแปดสิบเก้าอะไรแถวเนี้ย แต่พอไปดูไส้ในจริงปริมาณน่ะขวดละ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร อย่างเงี้ยแล้วมาแบ่งสามขวดสามขวดก็สามร้อยมิลลิลิตรเองอะนะครับขายเก้าสิบเก้าบาทอย่างเงี้ย นะฮะแต่อาร์มสามขวดหกร้อยมิลลิลิตรอ่ะนะฮะเพื่อน หกร้อยมิลลิลิตรขายสามขวดร้อยเองนะ สามขวดร้อยนะ ค่าส่งสามสิบบาทแค่นั้นแหละนะ นะครับ น้ำยาตัวเนี้ย เอา แต่ว่าแต่ว่าตัวหนึ่งลิตรใครอยากซื้อเดี๋ยวทักทักส่วนตัวมาแล้วกันทักมาข้อความมาเพราะว่า คิดไม่ออกว่าจะขายราคาเท่าไหร่นะฮะ เดี๋ยวหลุดไปโดนเมียด่าตายแน่ๆเลยนะฮะ เฮ้ยขายแพงขายไอ้ ถูกจังอะไรอย่างเงี้ยอยากขายของถูกๆให้เพื่อนๆใช้ เพราะว่าเพื่อนๆจะได้กลับมาซื้อกับอาร์บัสซิ่งนะ เรื่อยๆ โอเค นะ พวกเบาะนี่ก็เช็ดได้นะครับเนี่ยฮะเบาะ รถอาร์มก็จะเปื้อนๆหน่อย ตามภาษารถ ใช้งาน เบาะก็จะ นั่งแล้วก็ลื่นดีนะเงามันมีกลิ่นทำให้กลิ่นไม่อับ เนี่ยฮะเช็ดไปหมดเลย นะฮะ โอเค เยี่ยม อ๋อ นี่ไง อันนี้เห็นเป็นยังไง เดี๋ยวอาร์มเอา น้ำยาตัว ทายางดำมาเช็ดให้ดู เดี๋ยวใกล้จะจบคลิปละนี่นะฮะเพื่อนนะ ฉีดแค่นี้พอนี่นะ เมื่อกี้คืออาร์มทำความสะอาดไปละ เช็ดไป เป็นไง ง่ายไหม ดูดูแบบดูสะอาดขึ้นน่ะ นี่เห็นไหม ดูสะอาดขึ้นเพื่อน แค่นี้ก็รถของท่านก็ดูดีขึ้นเยอะแล้วครับ นะฮะ อันนี้สามารถเช็ดพลาสติกพวกยางดำให้เงาได้เหมือนกันนะพวกนี้ อันนี้คือน้ำยาทายางดำมันจะ ทู in วัน ได้หลายอย่างนะครับ ก็ประมาณนี้ สำหรับ คลิปวิดีโอนี้ก็ พูดถึง น้ำยาทายางดำแล้วก็ของแถมก็น้ำยาเคลือบแว็กเคลือบภายใน เดี๋ยวเดี๋ยวบางคนก็เช็ดได้นะนี่ นี่ มาดูนี่นะเช็ดได้เหมือนกันเช็ดได้หมดเลย เอาเข้าไปไม่ถึง นะเอาแค่นี้ก็สวยเพื่อนแค่นี้ก็ได้นะ นะน้ำไม่เกาะฝุ่นไม่เกาะ นะ ได้ทุกอย่างโอเค ขอบคุณ เอฟ ซี เพื่อนๆที่ ติดตามช่องอาร์มบัสซิ่งมาแล้วก็คลิปวิดีโอนี้ใครอยากสั่งนะครับ โทรเบอร์โทรอาร์มก็มีนะฮะทักเข้ามาในเพจอาร์มบัสซิ่งก็ได้นะครับ เข้ามาสั่งซื้อกันนะปลายทางก็มีโอนก็มี นะฮะปลายทางหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้านะฮะ ไม่มีบวกเพิ่มนะใครที่ก่อนหน้านี้อาร์มบอกว่า มีบวกเพิ่ม สิบยี่สิบ บาทอาร์มขอโทษด้วยนะครับเพราะว่าตอนนั้นอาร์มยังไม่รู้นะฮะบอกตรงๆยังไม่รู้ว่า ทางขนส่งนะเขาจะคิดเราเท่าไหร่นะฮะเพราะว่าอย่างอาร์มคิดไปส่งปลายทางเป็นเพื่อนเนี่ยอาร์มโดนหักค่าส่งอีกหลายบาทเลยนะครับคือเราเราไม่ได้รับเต็มๆแต่ถ้าเกิดว่า อย่างอาร์มขายหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เพื่อนโอนมาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเนี่ยอาร์มได้รับหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเต็มๆเลยนะฮะแต่พอเรามีคิดปลายทางปุ๊บเนี่ยเราโดนหักด้วยนะฮะนี่คือเรื่องจริงนะ แบบเปิดๆกันเลยเพื่อนมันโดนหักด้วยอาร์มก็เลย และเอาก็เลยแบบ เป็นว่าเราบริการลูกค้านะได้หมด ถ้าโอนก็ดี ถ้าปลายทางก็ดีแต่ว่า ปลายทางเนี่ย ขอให้เพื่อนรับโทรศัพท์แล้วก็ คือประมาณแบบอย่าให้สินค้าตีกลับนะครับ ถ้าเกิดสินค้าตีกลับแล้วมันก็เสียความตั้งใจนะเราก็อยากให้คนที่สั่งซื้อแล้วอยากให้ได้ของอยากให้ได้ใช้นะครับเพื่อน โอเค เดี๋ยว สงสัยต้องทำคลิป รีวิวการขับรถเจ้าคันนี้ที่ว่ามัน เข้าเกียร์ก่อนเหยียบคลัตช์ทำยังไง มามันทำได้สองระบบ คันนี้สามร้อยหกสิบแรงม้าเลยนั้นเพื่อนงั้นแรงมากคันนี้เครื่องปั๊มด้วยนะประหยัดน้ำมันด้วยนะ เดี๋ยวเราค่อยมาทำคลิปรีวิวกันสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ อย่าลืมอุดหนุนน้ำด้วยนะ